กราบสวัสดีทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้นำไพ่พรหมญาณนะคะ มาในหัวข้อ ไพ่พรหมญาณอยากอวยพรอะไรให้กับคุณสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยนะคะ เทศกาลสงกรานต์ในเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจขออนุญาตเลือกไพ่ออกมานะคะ แทนตัวท่านที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ โอ้โห ไพ่ใบแรกก็มาแล้วนะคะ องค์เทพพระคันธกุมาร พระองค์เนี่ยตามประวัติพระองค์เป็นพี่ชายขององค์พระพิฆเนศค่ะ พระองค์มาอวยพรให้กับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ให้ทราบว่าไม่ว่าตัวท่านเองจะอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ ตัวท่านเองสามารถสรรสร้างลงมือทำนะคะ ทำให้จุดจุดนั้นที่ตัวท่านเองเนี่ยยืนอยู่ เกิดความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลค่ะ ต่อมานะคะ โอ้โห องค์กรรมเทพ ตัวท่านเองมีโอกาสได้รับความรัก ได้รับความรักใคร่เมตตาปราณี จากบุคคลต่างๆ ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร ไม่ว่าท่านจะหยิบจับสิ่งใดก็ตามตัวท่านเองทำในสิ่งนั้นด้วยความรัก มีความพิถีพิถัน มีการเอาอกเอาใจใส่ มีการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ด้วยความรัก ด้วยความเข้าจิตเข้าใจ และสามารถดึงความคิดสร้างสรรค์ ดึงความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีของตัวท่านเองมาสร้างสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้เกิดขึ้น อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลค่ะ โอ้โห องค์เทพหนุมานนะคะ มาอวยพรให้กับตัวท่านที่เกิดวันอาทิตย์ว่า ท่านมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวย มีโอกาสได้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี หยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จ ชีวิตโชติช่วงชัชวาล ชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้นตลอดกาล อันนี้เป็นคำอวยพรดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ สื่อถึงท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ทุกท่านทุกคนทั่วโลกเลยค่ะ ขอทุกท่านน้อมรับพรดีๆนี้นะคะ